ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง MA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถอเนกประสงค์สุดแกร่งแห่งปี 2025 อย่าง Isuzu MU-X รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนตั้งตารอว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ทั้งดีไซน์ใหม่สมรรถนะที่เหนือขึ้น และเทคโนโลยีภายในที่ยกระดับขึ้นกว่าเดิม จะคุ้มค่าน่าซื้อขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน MU-X 2025 ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดเส้นสายบนตัวรถดูมีมิติมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่สไตล์พรีเมียม พร้อมกับไฟหน้า LED แบบใหม่ที่เพรียวบางและให้ความสว่างสูง มี Daytime Running Light ที่เพิ่มความทันสมัยเสริมความหรูหราด้วยโครเมียมรอบคัน แต่ยังคงบุคลิกความแข็งแกร่งในแบบฉบับของ อีซูซุไว้อย่างครบถ้วนไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ LED ดูทันสมัยลงตัวกับตัวถังที่ดูบึกบึน ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว ลายใหม่เพิ่มความสปอร์ตและยังมีให้เลือกหลากหลายสีมากขึ้นกว่ารุ่นก่อน ไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุกสีเทาเข้มหรือสีแดงที่เพิ่มความโดดเด่นในการขับขี่บนท้องถนน นอกจากนี้ MU-X ยังมีการปรับปรุงระบบแอโรไดนามิกให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิงอีกด้วย ในด้านของสมรรถนะการขับขี่ MU-X 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 450 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล ตอบสนองรวดเร็ว โดยเฉพาะเวลาต้องการเร่งแซงหรือขึ้นเขา MU-X ก็ทำได้ดีไม่มีอาการหน่วงนอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ 1.9 ลิตร DD Blue Power สำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดน้ำมันมากกว่า ระบบช่วงล่างแบบอิสระ 4 ล้อให้ความนุ่มนวลในการขับขี่แต่ยังคงความมั่นคงขณะเข้าโค้งหรือขับเร็วบนทางตรง ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อ โดยในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อมาพร้อมระบบ Terrain Command ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนหินหรือทรายก็สามารถผ่านไปได้อย่างมั่นใจ พูดถึงภายในห้องโดยสาร MU-X 2025 กว้างขวางและหรูหราขึ้นอย่างเห็นได้ชัด วัสดุภายในเลือกใช้หนังคุณภาพสูง พร้อมตกแต่งด้วยลายไม้และวัสดุเมทัลลิก เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าเบาะแถว 2 สามารถพับแยก 60 ต่อ 40 ส่วนเบาะแถวที่ 3 ก็พับได้ราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Dynamic Surround Sound ให้คุณเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด 7 นิ้วทำให้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลสำคัญได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาและช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลัง เพื่อความเย็นทั่วถึงทุกที่นั่ง ในด้านความปลอดภัย MU-X 2025 ก็ยกระดับขึ้นมาอีกขั้นด้วยเทคโนโลยี ADAS หรือ Advanced Driver Assistance System ที่มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัยช่วยประคองกลับระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้คุณจอดรถหรือขับขี่ในพื้นที่แคบได้อย่างมั่นใจ และที่สำคัญ MU-X ใหม่ยังมีถุงลมนิรภัยมากถึง 7 ตำแหน่งพร้อมโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรงด้วยเหล็กกล้าคุณภาพสูง รองรับแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้คุณและครอบครัวปลอดภัยในทุกการเดินทาง มาถึงเรื่องของราคากันบ้าง Isuzu MU-X 2025 เปิดตัวในไทยด้วยราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 1,200,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน 1.9 ลิตร 2WD และอาจพุ่งไปถึง 1,650,000 บาทสำหรับรุ่นท็อป 3.0 ลิตร 4WD Ultimate ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ที่